และนี่ก็คือช่วงสแลงแผลงฤทธิ์นะครับ อาจารย์อดัมฮะ เมื่อเช้าเนี่ยผมบอกเลยว่าผมโมโหมากเลยนะฮะ
ครับ
ที่บ้านผมเนี่ยเชื่อไหมน้องผมเลี้ยงหมา แปด ตัวครับ
Wow.
แล้วคือวันๆต้องเดินหลบขี้อะแล้วผมเนี่ยเหยียบขี้หมาฮะเมื่อเช้าเนี่ย
That's bullshit, man. I don't believe one word of that.
อะไร bullshit อะไร dog shit ดิขี้หมา
No, no, bullshit, you know?
Dog shit มันคือขี้หมาครับ อะไรคือขี้กระทิง
อ่าขี้กระทิงในที่นี้นะครับจะแปลว่าเรื่องไม่จริงหรือว่าเรื่องเท็จหรือเรื่องโม้ขี้โม้อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ คือมัน
หรือว่าอ่ะ
อ๋อ
สตอนั่นเองครับ อย่ามาสตอฮะ <laughs> อย่ามาสตอฮะ
อันนี้คือ อันนี้คือโดนด่ามาตั้งนานก็ไม่รู้นะฮะ
<laughs>
นึกว่าเรียกหมาเป็นกระทิง อ๋อไม่ใช่
อ่า จริงๆถ้าเป็น
อ่า
dog shit หรือว่า dog crap ก็คือขี้หมานั่นแหละนะครับแต่ว่าพอเป็นขี้กระทิงนะครับ bullshit หรือจะย่อเป็น
อ่าครับ bullshit
บี เอส ก็ได้ หรือถ้าจะเพราะกว่า shit เนี่ยก็คือ crap bull crap
อ่า
นะก็จะแปลว่าเรื่องที่ไม่จริงนะครับ ตรอแหรนั่นเองนะครับผม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
<laughs> ดังนั้นถ้าอดัมบ่อกว่า
แม
I think his story is bullshit ก็คืออาคิดว่าเขาพูดเรื่องที่ไม่จริงนะครับ
อ่า
หรือว่าคิดว่าเขาเขาโกหกนั่นแหละ เขาโม้หรือว่าเขาตรอแหรนั่นเองครับเขาเขาสตอนะครับปลิ้นปล้อนกะล่อนอย่างเนี้ยฮะก็คือหรือจะย่อเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ
I think that's a bunch of bull. That's a bunch of bull อย่างเงี้ยก็ได้
มีวัวเต็มเลย
ใช่วัวเต็มเลยครับ bull กระทิงเต็มไปหมดเลยกระทิงมันเกี่ยวอะไรกับการโกหก
อ๋อกระทิงเต็มเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เออเกี่ยวยังไงฮะ
เพราะว่าขี้กระทิงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบมันน่าเกลียดมันก็เลยจะถือว่าแบบไม่เอาอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
ห รือจะใช้เป็นกริยาก็ได้ like uh, quit uh, quit bullshitting me เลิกตรอแหรได้แล้ว
อ๋อ
เลิกเลิกสตอได้แล้ว quit bullshitting with me uh, quit with the crap ก็ได้ quit with the shit ก็ยังได้นะครับ หรือจะย่อเป็น บี เอส อย่างที่บอกเป็น Do you think his story is บี เอส คิดว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโม้หรือเปล่า เป็นเรื่อง
อืม
ที่เขากุขึ้นมาหรือเปล่าอย่างนี้ หรือจะบอกว่าเขาเต็มไปด้วยครี่ฮะ
ครับ
he's full of shit ก็คือเขาขี้โม้
อ่า
เขาเขาโกหกสตอนั่นแหละ
full of shit
he's full of shit หรือวิธีเซนเซอร์ก็คือ he's full of it he's full of it นะขี้โม้นั่นแหละนะครับ he's full of it
อ๋อถ้าถ้าบอก he full, he's full of it คือ he's full of shit
ถูกต้องนะครับ
อืมแต่ผมงงมากเลยฮะไอ้คนคิดแสแลงแบบนี้เนี่ย กระทิงนี่มันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะทำไมต้องขี้กระทิงก็ไม่รู้
I don't know either ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ bull crap bullshit หรือว่า
โอเคครับ
บี เอส เพราะที่สุดก็คือ บี เอส อ่ะลองลงมาคือ
อืม
bull crap แล้วก็ถ้าหยาบคายเลยครับ ก็ใช้กับเพื่อนได้ แต่อย่าไปใช้กับคุณยายหรือคุณปู่นะครับ ก็คือ bullshit นะครับ
โอเค แจ่มแจ้งเลยครับ ขี้กระทิงครับผม
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ